โย่ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาอยู่ใน minecraft Cobblemon อีกแล้วนะฮะ ใน อี พี นี้เราจะไปหาต้น berries กันนะ เพราะว่ามันอัปเดตมาแล้วนะฮะ ก็จะอยู่ในเวอร์ชั่น หนึ่งจุดสองศูนย์จุดหนึ่ง ขึ้นไปนะ เออ มันก็จะมีต้น berries เดี๋ยวเราจะไปตามหาแล้วก็มาหาที่ปลูกแถวบ้านกันดีกว่านะฮะ โอเค เจ้าพวกสไตล์ทั้งหลายกลับมาก่อน วันนี้ skin เราก็กลับมาแล้วนะ ไม่รู้ว่าวันนั้นมัน bug หรืออะไรนะ เดี๋ยวเราจะลองหาแถวๆบ้านก่อนนะฮะ สำหรับต้น berries ก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะฮะ ก็รบกวนช่วยกด Subscribe กันด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับผม โอเค ดูซิว่าแถวนี้มีหรือเปล่า ต้น berries อืม เหมือนจะแห้งแล้งมากเลยนะแถวนี้ <laughs> เดี๋ยวเราลองเดินไปเรื่อยๆดีกว่านะ หรือว่าพวกเราจะต้องไปตรงที่เป็น forest กันนะ อันนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูที่หมู่บ้านของ Villager กันนะฮะ เฮ้ย เนียด เฮ้ย เนียด จับเลย เอา เนียด มานี่ โอ้โห เจ้าเนียด อืม ในระหว่างทางก็จับโปเกมอนใหม่ๆ ที่มันอัปเดต patch มาดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยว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  ตัวนี้ โอ้โห จับเลยตัวนี้ ชิง อ่านถูกหรือเปล่า โอเค แล้วตรงนั้นอะไรอ่ะ พึ่ง มาเรามาอัพ อีโว เฮ้ย แต่เหมือนเราจะเอาไอ้นี่มาด้วยนะ สไตล์กรรมกร นี่ ไม่ใช่ฮะซัม พัฒนาร่างเป็นร่างสามไปเลย เป็นลักซ์เล โอ้โห เท่อีกแล้ว สรุปเรามาทำอะไรวะเนี่ย <laughs> เราต้องไปหาต้น berries เรามาทำอะไรตรงนี้ แล้วแบบ berries มันมีหลายสายพันธุ์มากนะ นี่เดี๋ยวลองกดตัว E เนี่ย มันมีหลายอย่างมากนะ berries อีก้า เนี่ย oran berry เนี่ย ฟื้น เอช พี แต่ไม่รู้ว่าเราต้องไปเอาที่ไหน อ๋อ มืดซะแล้ว เดี๋ยวเราหาที่นอนกันก่อน ไหนนะ ไม่เห็นมีที่นอนเลย เฮ้ย ไม่มีที่นอนสักที่ สักบ้าน บ้านนี้เนี่ย มีแน่ ลุก <laughs> แย่งที่นอน โอเค เช้าแล้ว ก่อนอื่นเราตามหาต้น berries ก่อน ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะ ต้น berries เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่อยู่โซน jungle กันดีกว่านะ เออ ไป สาม สอง หนึ่ง จุกรู โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโซน jungle แต่ก็ยังไม่เจอนะ ต้น berries เออ นี่อะไรอะ Texture Pack ใหม่ทำเราแบบว่ามึนงงนะ เฮ้ย เจ้านกนี่ ไม่รู้ละ เห็นอะไรสีฟ้าๆจับก่อน อุ้ยร้องเขาด้วย โอเค เฮ้ย ตรงนู้นมีโลคอน ขออภัยคุณผู้ชมนะ ตอนนี้เจอตัวที่ชอบก็ต้องรีบวิ่งไปจับก่อน นั่นไงโลคอน มาห้า โลคอนน้อย เรียบร้อย โอเค ตามหาต้น berries ต่อ เนี่ย เจ้าตัวโปเกมอนตัวเนี้ยที่เป็นเหมือนควายเนี่ย เราสามารถเอาไปช่วยทำฟาร์มได้นะ แต่ว่าเรายังไม่มีข้อมูลนะ ว่าทำยังไงถึงจะได้นะ เฮ้ย ฮัสซัมป่า โอ้โห มาเจออะไร อี พี นี้ จะรั่ว มา ควิกบอลไป แม่งเอ้ย ฮัสซัมป่า บทจะเจอก็อย่างนี้อ่ะ เออเนาะ อืม เฮ้ย เดี๋ยว สีฟ้าเรายังไม่มีตัวเนี้ย อือหือกลายเป็น part จับโปเกมอนไปซะงั้น เรียบร้อย ไหนนะ ต้น berries มันจะเป็นต้นออกสีชมพูชมพูหน่อย ไม่ได้ศึกษาข้อมูลนะ มาด้นสดอย่างเดียวตอนนี้ ก็เรียกว่าเพื่อความเร้าใจ แสดงว่ามันหายาก มันหายากแน่ๆ ไม่เจอเลยว่ะ เดี๋ยวลองเข้าป่าไปเรื่อยๆ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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  นี่มันแมลงเทพนี่หว่า มันจะมีอีกร่างนึงอ่ะที่เป็นแบบว่าเหมือนตัวแบบเหมือนจะหลับอ่ะ เออ ตัวนั้นอ่ะมันโหดมาก เฮ้ย อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นร่างแรกหรือเปล่า ไม่รู้มันอยู่อยู่ในป่าหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็คงต้องขอกำลังใจจากทุกคนนะฮะที่กำลังดูอยู่นะ คนละหนึ่งไลค์นะ เพื่อเป็นกำลังใจในการตามหาต้น berries นะ แต่ตอนนี้หาไม่เจอเลย เจอแต่ดอกไม้ ขอให้ part นี้เจอด้วยเถิด <laughs> จะได้มาแบบว่าไม่เสียแรงนะ เฮ้ย ไอช้างน้อย ยำยำช้างน้อย เฮ้ย ยำยำช้างน้อย จับเลย ไอยำยำช้างน้อย เฮ้ย ตัวอะไรอะ เฮ้ย เอ๊ะ ตัวนี้เหมือนจะอยู่ในภาคใหม่นะ อื้อหือ โปเกมอนเยอะเหลือเกิน มีแต่โปเกมอนใหม่ๆ โอ้โห ต้องสู้แล้วแหละ อัลตร้าบอล อื้อหือ ตายเลยว่ะ ช่างมัน ต้น berries เดี๋ยวแป๊บเดียวจะมืดเดี๋ยวละ ยังไม่เจอเลยต้น berries ให้ตายเถอะ เฮ้ย มันโปเกมอนหรือเปล่า โอ้โห โปเกมอนจริง โอ้โห ตัวเอ๋อเกิน อะไรเนี่ย มันเดินต่อกันนี่หว่า เฮ้ย ยำยำช้างน้อย ร่างสอง ก็มีโปเกมอนของโคจิโร่ เฮ้ย น้าตู่ <laughs> น้าตู่ ขออนุญาตจับน้าตู่นะ ตอนนี้คนดูก็คือแบบว่าเมื่อไหร่มึงจะไปหา berries เนี่ยฮะจับแต่โปเกมอนก็แบบว่า <laughs> มันมีตัวใหม่ๆอ่ะก็เลยต้องแบบเออแวะจับสักนิดนึงจะได้แบบว่าไม่ดูน่าเบื่อจนเกินไปนะเออแต่พอมืดมันก็แบบว่ามองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยโอ้โหต้น berries ทำไมมันหายากขนาดนั้นต้น berries หายากเกินเฮ้ยไม่เจอจริงตอนนี้จนเราจะวนกลับไปบ้านแล้วนะยังไม่เจอเลยอ่ะเฮ้ยมีตัวหมาจิ้งจอกจับเลยเรียบร้อยจนวนมาแถวบ้านตัวเองแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเฮ้ยนกกากร่างแรกนี่หว่ากากร่างแรกแต่เก่งร่างสามจับเลยได้มาแบบ easy แต่ต้น berries เนี่ยหาโคตรยากเลยตอนนี้ไม่ easy เลยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดหายากแท้นี่ไงไม่ใช่ berries นะแต่เป็นไอ้แมลงที่ผมพูดถึงไงนี่ไงที่มันเหมือนจะหลับเนี่ยเออของแท้ตัวเนี้ยไงของแท้ไหมล่ะจับยากซะด้วยฟอสวิปไปหนึ่งทีไม่เข้าโอ้ skill มันตีไม่เข้านี่เองตามมั่วๆมันต้องติดสักบอลแหละอะนี่ไงพอเป็น Ultra Ball ติดเฉยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเจอ shiny จับเลย shiny ด้วย Quick Ball เรียบร้อยไปดิหา berries ไม่จับโปเกมอนใช่ berries อาจจะอยู่บ้านเก่าก็ได้นะเดี๋ยวเราลองไปที่บ้านเก่ากันดีกว่าโอเคสาม สอง หนึ่ง let's go โอเคกลับมาละโอ้โหดูเปลี่ยน texture pack บ้านก็ดูสวยงามขึ้นมาทันทีอยากกลับมาอยู่บ้านเก่าเลยนะเนี่ยแต่ถ้าบ้านเก่ามี berries ล่ะเราจะอยากอยู่บ้านใหม่ต่อไปหรือเปล่าแค่นั้นเองโอ้โหอ๋อจริงอันนี้ผมคิดว่าตอนนี้โลกเราน่าจะยังบั๊กอยู่นะเพราะว่ามันมีโปเกมอนใหม่ๆก็จริงนะแต่ว่าเราเดินหาทั่วแล้วยังไม่เจอต้น berries สักต้นเลยนะสาเหตุก็น่าจะมาจากโลกของเราตอนนี้ที่เขาเรียกว่าเปลี่ยนเวอร์ชั่นมานะมันก็แบบว่าอาจจะยังไม่มีต้น berries มาเกิดอาจจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเฮ้ยนั่นมันเฮราคอสโอ้โหซาโตชิไปดิเฮราคอสจับเลยโอเคเฮ้ยนั่นอะไรอะตัวแดงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวแดงๆเฮ้ยตัวโคตรใหญ่ตัวอะไรกันเฮ้ยเป็นแมลงเหรอหนอนเหรอหนอนยักษ์จับเลย เรียบร้อย จับง่ายซะงั้น นู่น ตัวนู้นร่างหนึ่งหรือเปล่า ตัวน้อยๆ โอ้โห ยอมแพ้จริง อาจจะมีเป็น part สิบหกจุดหนึ่ง สิบหกจุดสอง อะไรเงี้ยนะ เออ มันหาไม่เจอจริงๆนะทุกคน ก็เลยต้องแบบว่าเออ แบ่งเป็นอีกหนึ่ง part สำหรับใครที่รู้นะฮะ ว่าต้น berries เนี่ยมันอยู่ที่ไหนบ้างเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะฮะ ก็อาจจะต้องไปต่อใน อี พี หน้านะ อี พี นี้ก็ถือว่าเราได้ลองออกมาสำรวจแล้วนะ แต่ว่าก็ไม่เจอนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือไม่ชอบก็รบกวนกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะฮะ ก็ใน อี พี หน้าก็หวังว่าจะเจอต้น berries สักทีนะ จะได้เอามาปลูกแล้วก็ได้ craft เป็นพวกยาต่างๆนะ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชม โอ้โห